สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม Gran Saga Idle นะครับไหนๆนะครับ collab กับ frieren นะครับผม วันนี้จะมาเปิดกาชาหา frieren กันนะครับ ดูที่ว่าผมจะได้กี่ตัวนะครับ ไปครับ มีเพชรทั้งหมด แปดแสนนะครับ เดี๋ยวล้างเกลือไปก่อนนะครับสิบใบครับ โอเค ตามสภาพครับผม เรามีอยู่ แปดแสนนะครับ น่าจะได้แน่นอนนะครับ ก็คือหนึ่งตัวแน่นอน ได้หนึ่งดาวแน่นอนครับ frieren นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดทีละสามสิบโรก่อนนะครับ ให้ถือให้เหลือประมาณ หกแสนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดทีสามหมื่นนะครับ สามร้อยโรนะครับ ทีเดียวประมาณ ยี่สิบ ครั้งนะครับ ไปครับ ไปรับชมกันเลยครับผม ไปฮะ อวยพรกันด้วยนะครับ ขอ frieren แบบ สี่ห้า ดาวเลยได้ไหม ภายใน แปดแสนนะ แห้งครับ แตกทองหน่อย ถ้าหลุดขอตัวเก่งๆนะ สีม่วง ยาวๆรัวๆไม่แตกทองเลย เกมนี้แบบเลทแบบนรกแตกมากครับทุกคน เกลือยับหมาบอกเลย หนักกว่า เจ็ด เค Idle อีกนะ เกมเนี้ยสุดเกิน ดวงไม่ดีนี่คือไม่ได้ ไม่ออกเลยทองน่ะ ออกแต่ม่วงยาวๆไอ้แดง แตกทองหน่อย frieren ค่าตัวแพงมากเลยนะครับ คนแก่คนนี้นะครับ ทอง สีทอง สีทอง เฮ้ย มาแล้ว ไม่ใช่แล้วไอ้หนุ่มหลุดเลทเฉยเลยได้ออรุทา แต่ก็เก่งอยู่นะ แต่เดี๋ยวนะไอดีนี้มันขึ้นหนึ่งดาวแล้วไม่ใช่เหรอ บ้าเอ้ย frieren อยู่ไหนเนี่ย ไม่ออกเลยนะครับ frieren นะครับ เนี่ยแหละครับทุกคนสภาพแบบเลทแบบยับมากๆ ไม่ออกเลยจริงๆ เอ้ยเอ้ยเอ้ยกระตุกกระตุกนึกว่าโหลด frieren ไม่อะมือถือกาก ยังไม่มาอีกเหรอ มาหน่อย frieren frieren ไม่มาเลยแฮะ หลุด ดี เค มันก็ได้มา Dark Knight Leon น่ะ ขอสักตัวที่ไม่เคยได้ตั้งแต่ดี มาหน่อย มาหน่อย ไม่มาเลยเว้ย มาแล้ว frieren ไม่ โอ้โห ทองทั้งทีได้แต่ตัวแบบกระจอกมากอะ ไอดีนี้แบบ ดวงไม่ดีเลยครับ หลุดควรจะหลุดที่มันตัวเก่งๆหน่อยดิ หลุดอะไรก็ไม่รู้อะโอ้โห frieren ไปไหนแล้วเนี่ย เก้าหมื่นนี่ครับ แปดหมื่นครับเดี๋ยวเปิดทีละ สามหมื่นเลย แบบรวดเร็วนะครับ ไม่รอดแน่เลยไวดีนี้ดูทรงแล้วดองมาเสียเปล่าอ่ะ เอาจริงๆดองมาเหนื่อยมากแปดแสนทรมาน เฮ้ยเฮ้ยอย่ากระตุก อย่าค้างอย่าค้างโหลด frieren หน่อย ค่าตัวแพงไปไหนเนี่ย frieren มีอยู่จริงหรือเปล่า โอ้โหไม่ครับ ไม่แตกทองเลยแตกทองก็ออกมาแต่อะไรก็ไม่รู้ ตัวเก่งๆไม่ว่าเลยตัวแรกเก่งนะครับแต่ว่าตัวที่สองนี่คือยับครับ ผ่านไปสองแสนทุกคนไงล่ะสองทองหลุดเรท แบบสุดเกินนะครับ โอ้ ไม่นะแตกทองหน่อย frieren สักตัวปลอบใจ ไม่เลย frieren frieren แห้งว่ะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหลดโหลด โหลดไม่ใช่โหลดเน็ตเน็ตมันเน่า โหลด frieren ไม่เน็ตเน่า มาหน่อยสักตัวให้กำลังใจกันหน่อยดิ เอ้ยแตก แตกทองโน หกหมื่นแล้วโอเคพักหายใจแป๊บนึงครับทุกคน ไม่ออกเลยนะครับ โอเคนะครับผ่านมาแล้วครับ สองพัน โรนะครับกับ สองแสน นะครับเลย หกแสน ผมจะเปิดทีเดียวแบบสามร้อยโรไปเลยนะครับ อ่า แป๊บนึงนะ ตัวม่วง โอเคเดี๋ยวเราใช้ตัวนี้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ออกเลยครับ แม้แต่ตัวสีม่วงก็ไม่แตกเลย frieren ไปไหนแล้วเนี่ย ไม่ออกเลยจริงๆทุกคนเป็นไงนะครับ เกมแบบโคตรเกลือแต่ว่าแจกเยอะนะครับ เออผมลืมบอกไปนะครับ เกมนี้ก็คือ collab ตัวละครมาแบบหกตัวเลยนะครับ ทั้งเอ่อ frieren นะครับฮิมเมลไฮเตอร์ไอเซนแล้วก็ แบรนเฟรุนนะครับ หรือว่าเอ่อสตาร์คแล้วก็ออร่านะครับ มาครบเลยครับ แจกฟรีทุกตัวนะครับ แค่เพียง login นะครับ เท่านั้นนะครับ แจกฟรีทุกตัวครับผมไม่ต้องเปิดกาชานะครับ เล่นแบบสนุกมากๆครับ เกมนี้นะฮะ แจกยับยับด้วย แล้วกาชาแม่งก็ยับด้วย โอเคครับ ไปต่อเลยครับกับ สามร้อย roll ทีเดียวนะครับ frieren ไม่แตกเลยไงล่ะมึง <laughs> ยับว่ะ โอ้โหแม่งเอ้ย เกินไป ไอดีนี้สุดเกินทุกคน เกลือยับอ่ะ โอ้โห ไม่ออกเลยว่ะ อือหือ
それじゃあ行こうか。
นี่ไงมาแล้วตัวเดียว โอ้โห ให้ตายเถอะ ตัวเดียวเองเหรอ โอ้โห ไม่ ไม่อยากได้ตัวนี้ แต่ก็มันก็ดี แต่อยากได้ frieren นะพี่ชาย โอ้ no หลุด rate แบบน่าเกลียดมาก แล้วทองออกน้อยด้วยนะ โอ้ เหลือเชื่อจริงๆเลย โอ้ ไงทุกคนแบบเกลือมากๆอ่ะ โอ้โห ไม่ทองเลยครับ ทีละสามร้อยโลทุกคน โอ้ ยับ บอกเลยยับ โอ้โห แล้วไปหลุดไอ้ลุงอีก โอ้ไม่กีด อะไรครับเนี่ย หลุดยับยับเลย ตอนไอ้เพื่อนหลุดเลนนี่เราสะใจหัวเราะมากนี่ไง กำตามสนองแล้วไง แตก frieren เออ แล้วก็แตก frieren ไอ้คุณยายออกยากมากเลยเว้ย โอ้โห หมดตูดทุกคนออกมาสองตัวเองอะ โอ้ ผมนี่เศร้าใจเลยครับ ไปอีกสามร้อยครับ สุดท้ายแตกทองให้กันหน่อยไม่ได้ วี เค ก็ไม่ออก นะครับ เกลือโคตรๆ โอ้โห แปดแสนเพชรนะครับทุกคน โอ้โห ได้แค่นี้เอง อือหือ สองดาว โอรุตะหนึ่งดาวไปแล้วนะครับ โอ้โห ยับครับยับ ไม่รอดครับผม เอาไปแถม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 พันหนึ่งอ่ะ frieren ยงออกมา งกชิบ เออเอาเป็นว่า ผลประกอบการนะครับแบบ ไม่น่าพึงพอใจเท่าไหร่ไม่น่าพึงพอใจมากๆเลยแล้วกัน แบบ มันเกลือมากๆเลยครับจริงๆแต่มันแจกเยอะนะ ยังไงก็สนใจมาโหลดกันได้นะครับสำหรับเกม Gran Saga Idle Night Night นะครับผม collab กับ frieren นะครับซึ่งเกมเปิดไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับก็ collab อนิเมะสุดตึงของที่ทุกคน และใครๆรักนะครับนั่นก็คือ frieren นั่นเองนะครับเออการ์ตูนสุดโด่งดังนะครับ อ่าเรื่องนี้ก็สนุกมากนะครับยังไงก็ไปหาโหลดมาเล่นกันได้นะครับแฟนคลับ เอฟ ซี frieren ทั้งหลายนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ